ทุกคนเคยถามตัวเองไหมครับว่าโซเชียลมีเดียให้อะไรกับเรา บนโลกโซเชียลมีเดียคงปฏิเสธไม่ได้ว่ามีทั้ง Real News คอนเทนต์ดีๆ Fake News และคอนเทนต์แย่ๆ ในทุกแพลตฟอร์ม การเสพคอนเทนต์ในโซเชียลมีเดียนั้นต้องใช้วิจารณญาณ เพราะหากอ่าน ฟัง และดูแล้วเชื่อทันที พร้อมแชร์ต่อโดยไม่ไตร่ตรอง จะเกิดผลลัพธ์อะไรตามมาบ้าง ดังนั้นการสร้างคอมเมนต์และการเสพคอนเทนต์จึงเป็นประเด็นสำคัญที่เราทุกคนควรตระหนัก จะดีกว่าไหมหากเราทุกคนช่วยกันสรรสร้างคอนเทนต์สร้างสรรค์ เพื่อให้คอนเทนต์ดีๆ มีที่ยืนมากขึ้น พร้อมขยายเป็นเครือข่ายคอนเทนต์ดี สร้างสังคมน่าอยู่ให้กระจายไปทั่วประเทศ แล้วคอนเทนต์ดีๆ คืออะไร สร้างสรรค์แล้วได้อะไร เสพแล้วได้อะไร แชร์แล้วได้อะไร จะขายได้และเป็นกระแส ได้จำนวนผู้ติดตาม เรียกยอดแชร์และยอดไลค์เหมือนคอนเทนต์แย่ๆหรอ ลองถามใจตัวคุณเองสิครับ คอนเทนต์ดีๆ กับคอนเทนต์แย่ๆ แท้จริงแล้วคุณให้คุณค่ากับอะไร การสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆ บนโซเชียลมีเดียไม่เห็นจะยากเลย แค่โพสต์เรื่องราวดีๆ ทำคอนเทนต์ดีๆ แม้ข้อเท็จจริงจะเป็นเรื่องแย่ๆ แต่เราใช้ไอเดียสร้างสรรค์ สะท้อนแง่มุมให้ขบคิดต่อได้ แชร์แล้วเกิดผลลัพธ์ที่ดีกับสังคมได้ ลองทำดูสิครับ แล้วคุณจะรู้ว่าการสรรสร้างคอนเทนต์สร้างสรรค์บนโซเชียลมีเดียสร้างได้ไม่เห็นจะยากเลย แค่คุณเริ่มและช่วยกันให้คอนเทนต์ดีๆ ได้มีที่ยืน